มาครับ วันนี้ครับกับ TFR Diary ครับนี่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 มาแล้ว ผมเอาพรมที่เขาวางหุ้มคอนโซลไว้นะครับออกละแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปวันนี้เราไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน นะครับ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน แล้วก็จะมี เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็พวกอะไรช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกหมากนะครับ นะถ้าทันถ้าทันแล้วก็ เอ่อ ถ้าร้านล้างอัดฉีดอ่ะมันมันยังไม่ปิดอ่ะก็อาจจะล้าง ล้างรถสักหน่อยหนึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อนที่ ร้านตีไดนาโมใกล้ๆบ้านผม นะครับ ไปเปลี่ยนแบตก่อนตอนนี้รถ คันเนี้ย เอ่อผมใช้แบตเตอรี่ของรถเฟียสรถเฟียสผมรถเฟียสคันเขียวผม นะครับ แล้วแบตนี้ อ่ะ ซึ่งแหละ สิบสอง โวลต์เท่ากัน แต่ว่าตัวตัวแอมป์อ่ะมันไม่เท่ากันนะครับ อีซูซุมันใช้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า แอมป์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์แต่รถเฟียสอ่ะมันใช้แค่ หกสิบห้า นะครับ ซึ่งไฟมันไม่พอ นี่ไงดูนี่ เห็นไหม ไฟมันปกพอเด้อพอผมเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหม นี่วัดรอบเสียด้วยนะเนี่ย คือ ถ้าจะให้ดีก็คือใช้ของที่ตรงตรงสเปคเขาดีกว่านะครับ อันนี้คือยืมใช้ก่อน เพราะไอ้เคียแบตลูกเนี้ย เนี่ยแบรนด์สีฟ้าเนี่ยมันอยู่กับรถมาหลายปีแล้ว แล้วก็มันไม่เก็บไฟแล้วนะครับ มันไม่เก็บไฟแล้ว เปลี่ยนดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลย นี่ อาการพวงมาลัยนะครับ อาการพวงมาลัยนะครับ รถวิ่งตรงนะ แต่ว่าพวงมาลัยนี่ต้องอย่างเงี้ย อยู่ตลอดนะครับ เอาละ เดี๋ยวจะถึงร้านละ ตอนนี้อยู่ที่ร้านยาง แต่ว่าวันนี้เอ่อ เรามาช้านะครับ ตอนนี้มันบ่ายสองจะครึ่งแล้ว แล้วก็ การที่จะเปลี่ยนพวก ลูกหมากหรือบูทคันชักคันส่งหรืออะไรเงี้ย เปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ย เอ่อ เขาใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง ในการทำนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าโละช่วงล่างใหม่เลย แล้ววันนี้มันไม่ทันนะครับ อาจจะต้องกลับมาใหม่ในวันจันทร์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้แค่เปลี่ยนยางสี่เส้น นะฮะ ก็โอเค ถ้าเปลี่ยนยางสี่เส้นใหม่มันก็มันก็ปลอดภัยขึ้นกว่ายางยางเดิมหรือเปล่า ตอนนี้ยางเดิมมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางสี่เส้น ตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นยางเบอร์เดิมก็คือ เป็น Firestone ซี วี เก้าพัน หนึ่งเก้าห้า ขอบสิบสี่นะครับ เหมือนเดิม สี่เส้นก็ตกอยู่เมื่อกี้ที่เขาแจ้งประมาณเจ็ด เจ็ดพัน เจ็ดพันหน่อยๆ ก็ถือว่าถูกกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับ เพราะตอนแรกก็ตี ตีราคาด้วยตัวเองอะประมาณว่าวางงบไว้ประมาณ แปดพัน สำหรับยางสี่เส้นเนาะ แล้วก็ ก็ถูกกว่าที่คิดไว้ก็ ก็โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ยางอันเก่าก็คงไม่เอากลับอะ ก็คง <laughs> มันก็คงเอาทิ้งเลยนะครับ ก็คงเอาทิ้งเลย แล้วแบบวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอารถไปล้างทำความสะอาดแค่นั้นนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ วันนี้ก็จะมีแค่เมื่อกี้เราไปเปลี่ยนแบต แล้วก็ ร้านเขาก็ใจดีเช็คน้ำยาแอร์ให้ด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เจอปัญหาเพิ่มก็คือมีพวกแอร์ที่คอมแอร์มีปัญหาเริ่มเริ่มดัง แล้วก็แรงดูดมันมีน้อยนะครับ อาการของมันก็คือ เวลาเราเปิดแอร์ แล้วเรา เราเร่ง ขับรถไปเนี่ยแอร์มันจะแรง ตามเบอร์ของมัน แต่พอเรายกคันเร่งออกเนี่ยแอร์มันจะเบาลง นะครับ ต้องเร่งเครื่องไว้นิดนึงให้แอร์มันทำงาน ให้มันแรงเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือมันจะมีผลกับพวกตอนใช้เปิดแอร์สักเบอร์สองเบอร์สาม เบอร์สามเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเปิดเบอร์หนึ่งไว้ก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีอาการสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เย็นแต่มันไม่ฉ่ำ มันเย็นแต่มันไม่ฉ่ำ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เจอเมื่อกี้แล้วก็ได้ คุยกับร้านไดนาโมร้านแอร์เขาละนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยเอารถไปทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของช่วงล่างก็เดี๋ยว กลับมาก็คือต้อง ต้องเปลี่ยนใส่ชุดใหญ่เลย ทิ้งรถไว้หนึ่งวันอย่างที่บอกไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอ เปลี่ยนยางแล้วก็เดี๋ยวเอารถไปล้างกัน เนาะ นี่ ครับ นี่โห สภาพดีกว่า สภาพดีกว่าตอนมามาก ขี่แล้วค่อยปลอดภัยขึ้นหน่อย ไปครับ เดี๋ยวเรา ผมนึกขึ้นได้ว่า คงจะ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน นะครับ เพราะว่า เราเราลากกิโลมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ ตอนนี้รถวิ่ง สี่แสนห้าใช่ไหม แต่อันเนี้ย อันเก่าอ่ะ เห็นไหม เลขกิโล รับบริการครั้งต่อไปสี่สี่ห้าห้าแปดใช่ไหม อ้าว เฮ้ย ยังนี่หว่า เดี๋ยวนะงานครั้งต่อไปใช่นี้ป่าวะ สี่สี่เก้า อันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย สี่สี่เก้า โอ้ยเน้นเก่าหกหนึ่งแล้ว สี่ห้าห้าแปด สี่ห้าสามแปด เฮ้ย แสดงว่าน้ำมันเครื่องยังได้อยู่เว้ย น้ำมันเครื่องยังได้อยู่ เฮ้ย <laughs> คือดูผิดเว้ย ดูผิด วันนั้นน่ะผมเห็นอันนี้ แล้วก็ไม่ได้ดู เห็นว่าเป็นสี่สี่เก้า แต่ตอนเนี้ยรถมันวิ่งสี่ห้าสามก็เลยคิดว่าต้องเปลี่ยน แต่ตอนนี้มันยังสี่ห้าห้าอยู่นะครับ สี่ห้าห้าอยู่ โอเค งั้น เปลี่ยนแผนอีก อีกรอบนึง วันนี้ เรายัง ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ เดี๋ยวเรา เอารถไปล้างเลยนะครับ เอารถไปล้างเลย เอารถไปล้างเลย อ่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน คู่มือยางนะครับ เก็บไปก่อน โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราเอารถไปล้างกัน